ทางเจ้าหน้าที่นะครับชุดข่าวของสถานีเรือมุกดาหารนะครับ ก็ได้ทำการเฝ้าตรวจตั้งแต่ ช่วงหัวค่ำนะครับ ได้รับแจ้งจาก สายลับนะครับว่าจะมีการลักลอบลำเลียงในพื้นที่นี้ ห้องนี้นะครับก็เลยจัดชุดปฏิบัติการข่าวนะครับ ของสถานีเรือมุกดาหารนะครับทำการซุ่มตรวจนะครับในพื้นที่บริเวณนี้โดยเรามีการปูพรมนะครับ ปฏิบัติการปูพรมตรวจนะครับ ในพื้นที่ตามลำแม่น้ำโขงในบริเวณอำเภอหว้านใหญ่นะครับ มีการจัดเรือเร็วนะครับจำนวน2ลำนะครับ ร่วมปฏิบัติการตั้งแต่เมื่อบ่ายแล้วนะครับแล้วก็ช่วงเย็นก็จัดชุดซุ่มนะครับตรวจในพื้นที่นี้ประมาณ 6 ชุดนะครับ ลงในคืนนี้นะครับ ก็เลยเป็นผลนะครับในการตรวจยึดนะครับ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นไม้พยุงพร้อมรถเข็นนะครับ ที่กำลังจะเตรียมลำเลียงลงไปที่เรือนะครับ ในนี้มีประมาณ 23 ท่อนนะครับ ไม้พยุง 23 ท่อนนะครับ แล้วรถนะครับ ส่วนไฮไลท์จริงๆนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะลงไปดูกันนะครับ ว่าข้างล่างมีอะไรนะครับ ก็จะเป็นเรือลำขนาดประมาณ 15 เมตรนะครับ แล้วก็ไม้พยุงอยู่ในเรือนะครับ อันนี้ก็ทางชุดของ หน่วยเรือเราก็ได้ดำเนินการตรวจยึดนะครับขออนุญาต